สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะชวนมาทำบราวนี่กล้วยหอมกัน สูตรนี้จะใช้เนยไม่เยอะ หวานน้อย แล้วก็มีความหอมกล้วยมากๆเลย ทั้งหนึบหนับชุ่มฉ่ำแบบนี้ แนะนำให้ทุกคนลองทำตามกันเลยนะจ๊ะ ขอบอกว่าอร่อยเวอร์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ มาเริ่มกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็ใช้ภาชนะที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ ละลายเนยกับดาร์กช็อกโกแลตลงไปด้วยไมโครเวฟ ไฟแรงสุดประมาณ 10 วินาทีเอาออกมาคนเรื่อยๆ ระวังช็อกโกแลตไหม้เด้อ สำหรับดาร์กช็อกโกแลตเจ้ใช้แบบ 57% 100 กรัม แล้วก็ 100% อีก 13 กรัม จะได้ไม่หวานมาก ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ลองปรับดูนะ ตอนเวฟแนะนำว่าไม่ต้องเวฟจนกระทั่งละลายจนหมด ให้ละลายประมาณ 60-70% น่ะ แล้วก็เอาออกมาคนให้เข้ากันจนเนียนแบบนี้ แล้วก็พักไว้ก่อนจ้า กล้วยก็ให้เลือกกล้วยที่งอมๆดำๆ ยิ่งดำจะยิ่งหวานมากเลย ขนาดของกล้วยก็เป็นกล้วยไทยทั่วไปอะแก เป็นกล้วยขนาดกลาง ประมาณ 100 กรัมก็พอ เอามาบี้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  แล้วก็บดให้ละเอียดแต่ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้า อุ๊ปส์ เศษเปลือกไข่ ไม่เป็นไรเราเอาออกได้ทีหลังเนาะ แล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันเลย ขั้นตอนต่อไปก็ใช้น้ำตาลทรายแดงจ้าเทลงไปเลย น้ำตาลทรายแดงจะช่วยให้หอมแล้วก็เนื้อหนึบมากขึ้น ทุกคนลองดูนะ ใส่เกลือที่บ้านมีเกลือชมพูก็เลยใช้เกลือชมพู แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมจ้า ตีให้เข้ากัน อันนี้อยากให้เนื้อหนึบๆก็เลยใช้มือตีเอา ใครอยากจะใช้เครื่องตีก็ใช้ได้ แต่ว่าให้ตีสปีดต่ำแล้วก็อย่าตีมากจนฟูนะ ตีแค่พอเข้ากันน่ะทีนี้ก็ถึงตาช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ เอามาเทลงไปเลย ขอให้ทุกคนเช็คก่อนนะว่ามันไม่ร้อนจนเกินไป ไม่อย่างนั้นไข่จะสุกจ้า ช็อกโกแลตฉันแพงอ่ะ ฉันต้องใช้ให้หมด ฉันจะต้องปาดให้หมดไม่ให้เหลือเลย หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยจ้า คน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 จนเข้ากันดี ปาดก้นอ่างเป็นระยะระยะด้วยนะ หลังจากนั้นก็แป้งอเนกประสงค์จ้าเทลงไปเลย ใครอยากจะร่อนก็ร่อนไป จริงๆแล้วร่อนจะทำให้ผสมง่ายขึ้น แต่ว่าเราจะไม่ร่อน เพราะว่าเราจะไม่ร่อน ผสมให้เข้ากันจนเรามองไม่เห็นเม็ดแป้งเป็นสีขาวๆ ทุกคนต้องระวังตรงจุดนี้ ถ้าเกิดว่าผสมนานเกินไปเนื้อขนมจะเหนียวนะจ๊ะ เนื้อขนมดูไม่ค่อยเนียนเป็นเพราะว่ากล้วยของเจ้ไม่ได้บดจนละเอียด ใครอยากให้ละเอียดยิบยิบก็เอากล้วยไปปั่นนะ หลังจากนั้นก็ใช้พิมพ์ขนาด 7x7 หรือจะ 8x8 ก็ได้ แต่ว่าเจ้ชอบ 7x7 เพราะว่า 8x8 มันจะบางเกินไป ไม่ชอบบราวนี่บางๆ ใครชอบบราวนี่บางๆ ก็ใช้แบบขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ เทลงไปเลยจ้า ใครที่ทำในห้องแอร์แล้วเนื้อดู เทไม่ค่อยจะออกไม่ต้องตกใจนะ ให้เอาออกมาวางพักที่อุณหภูมิห้องแป๊บหนึ่งแล้วมันจะเทง่ายขึ้นนะจ๊ะ พยายามเกลี่ยให้น้องเข้าไปในมุมด้วย ชิ้นจะได้เท่าๆกันสวยๆ จะเอียงพิมพ์หรือว่าจะเคาะเคาะทุบๆก็ได้ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มท็อปปิ้งกันจ้า อันนี้ใช้กล้วยน้ำว้ามันก็เลยดูเล็กๆนะ จะใช้กล้วยหอมจริงๆมันก็น่าจะสวยกว่าแหละ แต่ว่าเอาที่บ้านมี ตอนนี้เหลือแต่กล้วยน้ำว้า ก็ฝานให้บางๆ แล้วก็โรยหน้าด้วยช็อกชิพ หรือจะโรยด้วยถั่วก็ได้แล้วแต่จินตนาการของคุณเลย อบไฟบนล่าง 160 องศา ตะแกรงล่างสุดเป็นเวลา 28-30 นาทีจ้า อย่าอบนานเกินไปเนื้อจะไม่หนึบ ให้เอาไม้จิ้มฟันจิ้มตรงกลาง แล้วก็เอาออกมาดู ถ้าเกิดว่าเนื้อปั้นได้ คือโอเคนะ ทานตอนร้อนๆก็อร่อยดี แต่ว่าวันนี้อยากจะตัดให้มันเป็นชิ้นสวยๆ ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเป็นเวลา1คืน เนื้อเขาจะเฟิร์มขึ้น แล้วก็จะตัดง่ายขึ้นมากๆเลย จริงๆแล้วช่องแบ่งแบบนี้จะเสียบไว้ตั้งแต่ตอนอบเลยก็ได้นะ มันก็จะออกมาเป็นชิ้นสวยๆ แต่ว่าบ้านนี้ขี้เกียจล้างก็เลยเอามาประทับรอยแล้วก็ตัดเอาเท่านั้นเอง ใครสะดวกแบบไหนก็ตามชอบเลยนะจ๊ะ กดนิดๆ แค่พอเป็นไกด์ไลน์ หลังจากนั้นเราก็ใช้มีดหั่นฉับลงไปเลย ถ้าอยากจะได้เค้กที่มีรอยตัดสวยงามไม่มีเศษเลอะๆ แนะนำว่าให้เช็ดมีดทุกครั้งหลังจากการตัดจ้า สังเกตว่าหลังจากเข้าตู้เย็นแล้วเนื้อเขาจะเฟิร์มมากเลยนะ แล้วก็ตัดง่ายรอยสวยคมสุดๆ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วบราวนี่กล้วยหอมของเรา ทานแล้วหนึบหนับชุ่มฉ่ำหอมกล้วย ฟินน่ะ ดูเนื้อเขา อยากจะกินอีกสักชิ้น